เสียงปืนดังสนั่นในช่วงเช้าของวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุสะเทือนขวัญ การสูญเสียในวงการผ้าเหลือง หลังพระอาจารย์บัณฑิต สงวนแก้ว หรือนายแพทย์บัณฑิต สงวนแก้ว หรือที่รู้จักกันในนามพระหมอ อายุ สี่สิบแปด ปี เจ้าอาวาสวัดป่าตอศรีเสียด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ถูกมือปืนจ่อยิงอย่างอุกอาจ ขณะเดินทางกลับจากบิณฑบาต ส่งผลให้พระบัณฑิต มรณภาพในทันที เรื่องราวสุดสะเทือนใจชาวพุทธในครั้งนี้ เกิดขึ้นเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ของวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากที่พระบัณฑิตออกเดินบิณฑบาตเพียงรูปเดียวเหมือนเช่นทุกวัน โดยมีลูกศิษย์สองคนคอยช่วยถือของใส่บาตร เดินไปตามเส้นทางในหมู่บ้าน จนถึงช่วงสายทั้งหมดได้เดินกลับวัดในเส้นทางเดิม กระทั่งเดินมาถึงสวนยางพารา ห่างจากวัดราวหนึ่งกิโลเมตร ลูกศิษย์ทั้งสองคนได้เดินนำหน้าไปก่อน ส่วนพระบัณฑิตเดินรั้งท้าย ขณะเดียวกัน มีคนร้ายเป็นชายฉกรรจ์ไม่ต่ำกว่าสองคน ขับรถปิกอัพนิสสันสีขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน สะกดรอยตามมา ก่อนจะจอดรถ เพื่อให้มือปืนลงจากรถ ชักปืนกระหน่ำยิงเข้าใส่กลางหลังพระบัณฑิตสองนัด กระสุนทะลุหน้าท้อง จนล้มฟุบเสียชีวิตคาที่ จากนั้นคนร้ายจึงพากันขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว คดีนี้ถือเป็นอีกคดีหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของประชาชน เนื่องจากพฤติกรรมของคนร้ายได้ก่อเหตุฆาตกรรมพระสงฆ์อย่างโหดเหี้ยม ทำให้ตำรวจจากหลายหน่วยงานลงมาร่วมกันคลี่คลายคดี และไล่ล่าตัวคนร้าย มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด การชันสูตรพลิกศพพระบัณฑิตพบว่ามีเศษกระสุนฝังในร่างกายหนึ่งหัว แตกเป็นสามชิ้น ตรวจสอบพบเป็นกระสุนขนาดจุดสองสองสามหรือ ห้าจุดห้าหก ซึ่งใช้กับอาวุธปืน เอ็ม สิบหก และอาก้า นอกจากนี้ยังมีกระสุนอีกนัดทะลุร่างพระบัณฑิต เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะตกอยู่ในที่เกิดเหตุ จึงลงพื้นที่กระจายกำลังตรวจสอบหาวัตถุกระสุน แต่ต้องมาพบกับอุปสรรค เมื่อพบว่าบริเวณจุดเกิดเหตุได้ถูกปรับถมหน้าดิน เป็นทางยาวตลอดเส้นทางของถนนลูกรัง ทำให้ยากในการค้นหาวัตถุพยาน โดยทางวัดแจ้งว่าต้องการปรับถนนเพื่อให้ญาติโยมได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางมาเคารพศพพระบัณฑิต ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบรอบจุดเกิดเหตุ แต่ก็ไม่พบหลักฐานแต่อย่างใด แนวทางของชุดสืบสวนพบว่าตำรวจมุ่งประเด็นไปที่เรื่องขัดแย้งที่ดินของวัด ซึ่งมีทั้งหมดราวห้าสิบไร่ โดยแม่พระบัณฑิตยกที่ดินที่มีโฉนดให้สร้างวัดสิบไร่ และชาวบ้านที่มีที่ดินรอบๆวัด ถวายให้อีกยี่สิบไร่ ที่เหลือ ซื้อเพิ่มจนครบห้าสิบไร่กระทั่งมีนายหน้านำที่ดินพบทห้าที่ติดกับวัดมาเสนอขายจำนวนสิบไร่ราคาหนึ่งล้านบาทวัดตกลงซื้อและจ่ายเงินมัดจำไปห้าแสนบาทแต่มาทราบภายหลังว่าเป็นพบทห้าปลอมจึงไม่จ่ายเงินที่เหลือทำให้นายหน้าตามทวงเงินอีกห้าแสนบาทและส่งชายฉกรรจ์มาข่มขู่จนทางวัดต้องร้องขอกำลังอปพรเทศบาลตำบลบ้านตาดมาดูแลรักษาความปลอดภัยนานกว่าหนึ่งเดือนโดยหลังจากอปพรถอนกำลังออกไป เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นขณะที่นายคเนศศรีจันทร์อดีตปลัดอำเภอเมืองขอนแก่นผู้ใกล้ชิดกับพระบัณฑิตออกมาเปิดเผยว่าที่ดินส่วนใหญ่เป็นชื่อของตัวบุคคล ซึ่งเมื่อเรื่องราวเดือนกว่าพระบัณฑิตได้ขอให้ช่วยรวบรวมที่ดินและโอนเป็นชื่อวัดให้ถูกต้องแต่มาเกิดเหตุร้ายก่อนพร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยได้ยินว่ามีปัญหาเรื่องที่ดินและที่ดินบริเวณดังกล่าวราคาไม่สูงวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดพลตำรวจโทปัญญามาเม่นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจระดมชุดสืบสวนจากกองปราบปรามกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่ตรวจสอบก่อนออกมาเปิดเผยหลังการประชุมว่าคนร้ายใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก หรือ เอช เค สามสิบสาม และใช้รถกระบะเป็นพาหนะ ส่วนประเด็นการสังหารเชื่อว่า น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดของผู้บงการเกี่ยวกับตัวพระบัณฑิตต่อมามีรายงานความคืบหน้าจากชุดคลี่คลายคดีว่าตำรวจพุ่งปมสังหารพระบัณฑิตจากเรื่องที่มีสีกาคนหนึ่งได้เข้ามาปฏิบัติธรรมในวัด ทำให้ผู้บงการที่คบหากับสีกาคนดังกล่าวอยู่นั้นเกิดความเข้าใจผิดและเกิดอารมณ์หึงหวงจนออกปากจ้างวานมือปืนลั่นไกปลิดชีพพระบัณฑิต จากนั้นไม่นานพลตำรวจตรีจตุพลปานรักษารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าหมู่สองตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลย ของนางสาวณัชชาพรหมจันทร์ พบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าภายในบ้านโดยนางสาวณัชชาให้การว่า อาวุธทั้งหมดที่พบเป็นของนายวิเวศวิชัยโย อดีตนายกเทศมนตรี ตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลย นอกจากนี้ตำรวจยังมีข้อมูลอีกว่านายวิเวศเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ต้องสงสัยจ้างวานได้มาตามสืบดูพฤติกรรมพระบัณฑิตและสีกานานราวหกเดือนพลตำรวจโทปัญญาออกมาเปิดเผยถึงปมสังหารคดีนี้ว่าเป็นเรื่องคนบงการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องหึงหวงและคิดว่าเมื่อไม่มีพระบัณฑิตอะไรๆจะดีขึ้นมาจึงมีการจัดคนเฝ้าติดตามเช็คประวัติพระก่อนจะติดต่อว่าจ้างมือปืนซึ่งผู้ต้องสงสัยเป็นผู้จ้างวานเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังในจังหวัดอุดรธานีและทำธุรกิจหลายอย่าง ด้านนายวิเวศยอมรับว่ารู้จักกับเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีมานานเพราะเคยทำธุรกิจในจังหวัดเลยจึงคุ้นเคยกันกระทั่งเจ้าของโรงพยาบาลขอให้ช่วยตรวจสอบประวัติพระบัณฑิต ว่าทำไมถึงลาออกจากผอ.โรงพยาบาลจึงให้ปลัดอำเภอปริ้นข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์ก่อนส่งไปให้เจ้าของโรงพยาบาล ต่อมา นายบรรเจิดฉัตรไพฑูรย์อายุ หกสิบสาม ปี ประธานบริหารโรงพยาบาลเอกอุดรจังหวัดอุดรธานีเข้าให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมรับสารภาพว่าได้ให้นายวิเวศคนสนิทสืบประวัติพระบัณฑิตจริงเพราะต้องการบริจาคเงินสร้างตึก ซี ไอ ซี ยู โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีจึงต้องตรวจสอบประวัติผู้ดูแลโครงการ เพราะไม่รู้จักกับพระบัณฑิตมาก่อนส่วนเรื่องสีกาที่เป็นประเด็นคือหมอแก้วเป็นแพทย์ผู้ร่วมงานอยู่โรงพยาบาลเอกอุดร และลาออกจากโรงพยาบาลไปได้สองปี รวมถึงได้เคยขับรถเฉี่ยวชนกันโดยนายบรรเจิดจะรับผิดชอบค่าซ่อมรถให้แต่หมอแก้วไม่มาเอารถคืน ขณะที่ตำรวจได้สอบสวนหมอแก้วไปแล้วในฐานะพยานและได้ให้น้ำหนักของคดีในประเด็นการเข้าใจผิด วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันตำรวจเอกยันยงเวชโอสถรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่พร้อมกำลังชุดสืบสวนภาคสี่ได้เข้าควบคุมตัว นายปัญจาชารีแสนอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นลูกจ้างประจำงานอาคารและสถานที่สำนักคณะกรรมการอาชีวศึกษาและเป็นผู้ลั่นไกสังหารพระบัณฑิตได้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมรับสารภาพว่าก่อนรับงานยิงพระบัณฑิตประมาณสองสัปดาห์ดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวานผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีที่รู้จักกันมากว่าสิบปีชวนไปยิงคนโดยบอกว่าเป็นพระไม่ดี โกงเงินการก่อสร้างตึก ซี ไอ ซี ยู เป็นพระชอบสีกาและจะให้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทตอนนั้นนายปัญจาต้องการใช้เงินไปซ่อมรถไถเพื่อทำนาเลยรับงานดังกล่าวโดยมีดาบตำรวจชาญชัยขับรถนำพาไปก่อเหตุยิงพระบัณฑิตจากนั้นตำรวจได้นำคณะข้ามไปยังเมืองปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาวโดยได้เข้าพบปะหารือกับพันตำรวจเอกทองแดงคำพิทูลหัวหน้าตำรวจปกสแขวงบริคำไซ โดยใช้เวลาเจรจาพูดคุยกันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงจากนั้นได้นำตัวดาบตำรวจชาญชัยออกจากห้องขังเรือนจำแขวงบริคำไซนำตัวมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยและได้คุมตัวนั่งเรือข้ามน้ำโขงมาฝั่งไทยทันทีหลังการสอบสวนดาบตำรวจชาญชัยให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกับนายปัญจา และนายบุญนาคฆ่าพระบัณฑิตจริงโดยซัดทอดว่าได้รับค่าจ้างจากนายบรรเจิดฉัตรไพฑูรย์หรือเสี่ยบั๊กประธานโรงพยาบาลเอกอุดรซึ่งอ้างว่าพระบัณฑิตมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและมีความสัมพันธ์กับสีกาหญิงซึ่งเป็นแพทย์หญิงคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องชู้สาวกันและนายบรรเจิดกับพลตำรวจตรีคนหนึ่งมอบหมายให้ติดตามพฤติกรรมของแพทย์หญิงกับพระบัณฑิตเกือบหนึ่งเดือนกระทั่งพบว่าแพทย์หญิงได้ไปที่วัดดังกล่าวจริงแต่ไม่พบความผิดปกติใดๆ ต่อมานายบรรเจิดจึงได้ว่าจ้างนายปัญจาเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท และว่าจ้างนายบุญนาคเป็นเงิน ห้าหมื่นห้าพัน บาทส่วนที่ทำลงไปเพราะอยากได้เงิน ภายหลังทราบว่านายปัญจาถูกจับจึงได้หลบหนีข้ามไปอยู่ที่รีสอร์ทในสปป.ลาวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ไปถูกจับกุมได้ในที่สุดขณะเดียวกันทหารจากมณฑลทหารบก ยี่สิบสี่ อุดรธานีอาศัยอำนาจอัยการศึกเข้าควบคุมตัวนายบุญนาค หงสาคำอายุ สี่สิบแปด ปีพนักงานขับรถสำนักงานชลประทานที่ ห้า อุดรธานีเพื่อนของดาบตำรวจชาญชัยที่เป็นผู้เกี่ยวข้องกับการไปเฝ้าติดตามพระหมอและพามือปืนไปลอบยิงได้ที่จังหวัดสกลนคร ในที่สุดคดีฆาตกรรมโหดคาผ้าเหลืองได้มาถึงจุดไคลแม็กซ์โดยเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำลังตำรวจนำทีมโดยพันตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่รักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเดินทางไปยังโรงพยาบาลเอกอุดรถนนโพสีเทศบาลนครอุดรและขึ้นไปตรวจค้นบนชั้นสี่ในส่วนฝ่ายบริหารพบกับนายบรรเจิดหรือเสี่ยบั๊กจึงเชิญตัวมาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีตามหมายจับศาลมณฑลทหารบกยี่สิบสี่เลขที่จอจานหนึ่งแปดกไก่ทับสองห้าห้าแปดข้อหาใช้จ้างหวานให้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อนมีและใช้อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนที่ใช้เฉพาะราชการสงครามไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตขณะที่พันตำรวจเอกยันยงเวชโอสถรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่เปิดเผยถึงการแกะรอยล่าคนร้ายจนกระทั่งตามจับได้ในที่สุดว่าตำรวจจะต้องสืบสวนหาปมการสังหารก่อนจากพยานต่างๆความขัดแย้งก่อนหน้านั้นเมื่อรู้ถึงปมสังหารก็จะโยงไปถึงว่าใครเป็นคู่กรณีผู้จ้างวานจากนั้นจึงเริ่มค้นหาตัวมือปืนโดยแกะรอยมือปืนจากกลุ่มที่มีพฤติกรรมในการใช้อาวุธใครที่ชอบใช้อาวุธใครที่ใกล้ชิดกับเป้าหมายหรือใครมีความใกล้ชิดกับกลุ่มที่เสี่ยงที่เข้าข่ายกับการใช้อาวุธบ้าง เมื่อรู้ว่าคนร้ายข้ามฝั่งไปสปป.ลาว ตำรวจจึงประสานกับเจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวที่เคยทำงานร่วมกันมาบ่อยครั้ง ทั้งจากเจ้าหน้าที่ของฝั่งลาวก็ช่วยตามสืบให้ อีกทั้งตำรวจก็พอจะรู้ตัว คนที่นำพาคนร้ายข้ามไปฝั่งลาวเช่นกัน จากนั้นตำรวจไทยก็คอยประสานป้อนข้อมูลให้กับทางตำรวจลาว จนสามารถไปจับตัวคนร้ายได้ที่แขวงบริคำไซ รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ระบุ ต้องยกความดีความชอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้งขบวนการ โดยหลังจากนี้จะมีการควบคุมผู้ต้องหากลับไปที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ และฝากขังศาลทหาร พร้อมคัดค้านการประกันตัว สำหรับพระอาจารย์บัณฑิต สุปันทิโต หรือพระหมอ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ พรรษา ยี่สิบ สิริอายุรวม สี่สิบแปด ปี บิดาชื่อ หลวงปู่สุข มารดาชื่อ รุวณี มีพี่น้องร่วมบิดามารดา จำนวนทั้งหมด สาม คน โดยมีพี่สาวหนึ่งคน และน้องสาวหนึ่งคน จบการศึกษา แพทยศาสตร์บัณฑิต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มต้นชีวิตราชการ ที่โรงพยาบาลโนนสะอาด และย้ายมาเป็นผอ.โรงพยาบาลอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ก่อนบวชได้มาอยู่ประจำที่โรงพยาบาลนายูง และลาออกจากราชการ เพื่ออุปสมบท ณ วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระอุดมญาณโมลี หลวงปู่จันศรี จันททีโป เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังออกบวชได้ดูแลสุขภาพหลวงปู่มาตลอด และดูแลงานสำคัญ อาทิ สร้างและดูแลพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ วัดโพธิสมภร รวมทั้งการปรับปรุงอาคารหอผู้ป่วยหนัก หอเมตตาธรรมบำบัดวิกฤต หรือ ซี ไอ ซี ยู อนุสรณ์หนึ่งร้อยปี พระอุดมญาณโมลี โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ร่วมสร้างโรงพยาบาล ผ่านพระบัณฑิต ยี่สิบสอง ล้านบาท สำหรับนายบรรเจิด ฉัตรไพฑูรย์ หรือเสี่ยบั๊ก ไม่ใช่ชาวอีสานโดยกำเนิด ย้ายครอบครัวมาจากจังหวัดปราจีนบุรี เข้ามาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อราวปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พร้อมกับน้องชาย คือนายบรรจง ฉัตรไพฑูรย์ เริ่มต้นเปิดร้านขายก๋วยจั๊บบริเวณถนนอุดรดุษฎี กิจการขายก๋วยจั๊บของสองพี่น้อง ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า หลายปีต่อมา ชื่อเสียงของเสี่ยบั๊กเป็นที่รู้จักของชาวเมืองอุดรธานีอย่างกว้างขวาง และด้วยนิสัยส่วนตัวที่เป็นคนขยันใจนักเลงชอบเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้เสี่ยบั๊ก ได้มีโอกาสรู้จัก กับนายพิสารมูลศาสตร์สาธรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในขณะนั้น เสี่ยบั๊กเป็นอีกคนหนึ่งที่ฉลาดใช้ในการ connection ให้เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจการค้า หลังจากนายพิสารได้เลื่อนตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยประจวบเหมาะกับขณะนั้น ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สปป.ลาวมีปัญหาด้านการเมืองภายในประเทศอย่างรุนแรง ประชาชนบางส่วนอพยพมาอาศัยในประเทศไทยจนทำให้องค์กรสหประชาชาติตั้งศูนย์อพยพชาวเขาเผ่าแม้วขึ้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เสี่ยบั๊กมองเห็นช่องทางการทำธุรกิจจึงวิ่งเต้นเข้าหาปลัดพิสารจนในที่สุดได้รับเลือกให้เป็นผู้ส่งวัตถุดิบอาหารให้แก่ศูนย์อพยพดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียว ในห้วงนี้เองที่ทำให้เสี่ยบั๊กได้มีโอกาสรู้จักกับนายวิเวศวิชัยโยอดีตนายกเทศบาลตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยที่ถูกจับกุมในข้อกล่าวหามีเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนออกให้ไม่ได้หรืออาวุธสงครามไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายเพราะขณะนั้นนายวิเวศรับราชการเป็นนายเวร หน้าห้องผู้ว่าจังหวัดเลยซึ่งเสี่ยบั๊กต้องแวะเวียนไปเยี่ยมเยือนติดต่อประสานงานกับผู้ว่าบ่อยครั้งการผูกขาดส่งวัตถุดิบอาหารให้แก่ศูนย์อพยพนับเป็นช่องทางสร้างรายได้และผลกำไรให้แก่เสี่ยบั๊กอย่างเป็นกอบเป็นกำเขาได้รับสิทธิผูกขาดจัดส่งวัตถุดิบอาหารให้แก่ศูนย์อพยพดังกล่าวอย่างต่อเนื่องกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ศูนย์อพยพชาวเขาเผ่าแม้วดังกล่าวก็ได้ปิดตัวลง ทำให้เสี่ยบั๊กมีเงินทุนก้อนใหญ่มาทำธุรกิจของตัวเองมากขึ้น กระทั่งต่อมามีแนวคิดอยากทำธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนเพราะมองว่าคนมีฐานะดีในเมืองอุดรหรือพื้นที่อีสานแถบนั้นหรือแม้แต่เศรษฐีชาวลาวเองมักจะเข้าไปใช้บริการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังในกรุงเทพ และได้เริ่มขยายไอเดีย ชักชวนเพื่อนนักธุรกิจในเมืองอุดรหลายรายเข้าหุ้นลงทุนสร้างโรงพยาบาลจนในที่สุดความฝันของเขาก็สำเร็จโดยโรงพยาบาลเอกอุดรเริ่มเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อย่างไรก็ตามกิจการโรงพยาบาลเอกอุดรในช่วงแรกๆไม่ประสบผลสำเร็จนักกระทั่งหุ้นส่วนหลักๆหลายคนขอถอนหุ้นออกไปเสี่ยบั๊กจึงได้ดึงอรุณีจิวศักดิ์อภิมาศนักธุรกิจใหญ่ฐานะเข้าขั้นเศรษฐีอันดับต้นๆในเมืองหนองคายเข้ามาถือหุ้นส่วนและช่วยกันบริหารโรงพยาบาลเอกอุดร จนกิจการเริ่มเติบโต ผลรายได้เริ่มงอกเงย ต่อมาเสี่ยบั๊กได้แต่งงานกับอรุณีอย่างเปิดเผย ถือเป็นภรรยาคนที่สองของเสี่ยบั๊ก ข่าวการแต่งงานกับภรรยาคนที่สองครั้งนี้ทำเอาสังคมชาวอุดรฮือฮา ซุบซิบกันอย่างกว้างขวาง เพราะก่อนหน้านี้เสี่ยบั๊กเคยแต่งงานอย่างออกหน้ามาแล้วกับภรรยาคนแรก คือทันตแพทย์หญิงวารุณี ฉัตรไพฑูรย์ ปัจจุบันมีบุตรสาวฝาแฝดด้วยกัน กำลังเรียนในคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำหรับหมอแก้ว จักษุแพทย์สาวที่เป็นชนวนเหตุจนนำไปสู่การสั่งเก็บพระหมอนั้น เป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของเสี่ยบั๊ก ว่ากันว่าเสี่ยบั๊กกับหมอแก้วนั้นมีอุปนิสัยชอบเข้าวัดทำบุญเหมือนกัน โดยเฉพาะเสี่ยบั๊กนั้น มักทำบุญด้วยการบริจาคเงิน ช่วยเหลือโครงการต่างๆของวัดป่าแต่ละวัดในจังหวัดอุดรธานี แต่ละครั้งจำนวนไม่น้อย และทำมาอย่างต่อเนื่อง แม้แต่วัดป่าบ้านตาด ขณะที่หลวงตามหาบัวเป็นเจ้าอาวาส เสี่ยบั๊กถือเป็นโยมอุปถากรายใหญ่ที่ใกล้ชิดหลวงตาคนหนึ่ง ในทางกลับกัน คนที่รู้จักกับเสี่ยบั๊กก็รับรู้เช่นกันว่า เสี่ยบั๊กคนนี้เป็นคนโมโหร้าย ใจร้อน อยากได้อะไร มักจะต้องหามาให้ได้ และคนอุดรจำนวนไม่น้อย ก็ยังกังขาเช่นกันว่า คนที่ชอบทำบุญทำทานอย่างเขา เหตุใด ถึงอยู่เบื้องหลังการสั่งฆ่า คนที่อยู่ในสมณเพศ อย่างพระหมอ โดยเฉพาะพระภิกษุสายวัดป่า ที่เขานับถือศรัทธามาตลอด กระทั่งล่าสุด เมื่อช่วงเช้าวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องพิจารณาคดีที่ เก้า ศาลจังหวัดอุดรธานี ศาลนัดอ่านคำพิพากษาชั้นต้น คดีนายบรรเจิด ฉัตรไพฑูรย์ หรือเสี่ยบั๊ก อายุ หกสิบเก้า ปี นักธุรกิจชื่อดังของจังหวัดอุดรธานี ผู้บงการ ดาบตำรวจชาญชัย สร้อยสังวาน อดีตผู้บังคับหมู่งานสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี คนรับงาน นายปัญจา หรือโบ ชาริเสน อายุ ห้าสิบห้า ปี มือปืน และนายบุญนาค หงสาคำ อายุ สี่สิบแปด ปี อดีตพนักงานขับรถ สำนักงานชลประทานที่ ห้า อุดรธานี คนชี้เป้า ในคดีร่วมกันใช้อาวุธปืน ยิงพระอาจารย์บัณฑิต สงวนแก้ว หรือที่รู้จักกันในนามพระหมอ อายุ สี่สิบแปด ปี เจ้าวาดวัดป่าต่อศรีเสียด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มรณภาพขณะออกบิณฑบาต เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง มีนาคม ส สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนายบรรเจิดฉัตรไพฑูรย์ผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวจากปัญหาสุขภาพได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาก่อนเวลา ขณะผู้ต้องหาอีกสามคน ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำกลางอุดรธานีซึ่งรับฟังคำพิพากษาผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งมีข้อหา ให้ผู้อื่น ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อนมีและใช้อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน ที่ใช้เฉพาะราชการสงครามไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยคำพิพากษาให้ประหารชีวิตนายบรรเจิดฉัตรไพฑูรย์ จำคุกตลอดชีวิต ดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวาน และนายปัญจาหรือโบชารีแสน รับสารภาพให้การเป็นประโยชน์ส่วนนายบุญนาคหงสาคำ มีคำพิพากษายกฟ้อง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ